สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนเนาะมาพบก,กับช่อง YouTube ของ Hunter c ์แซน e l ลเซนเคอร์วันนี้เขาก็มาอัปเดตอ,อยู่ขอกูเนาะปัจจุบันนี้ได้คายออกแล้วสำหรับมูเฮาเนาะได้คายออกแล้วเนาะโอ้เอาตัวมือชมเสยก่อนได้คายออกไปแล้วเนาะเจ็ดโตเจ็ดโตคือ,ค,อคือเห็นนะในในในส่วนก่อนที่ว่าเอาเอา,อาคลิป เอาลงคลิปนะเจตโตเนาะแต่ว่ายังเหลือตัวหนึ่งคือว่าตัวมัวหยอดที่ว่าเป็นพญานูนวก์ก่อนนั่นเป็นพญาศูนย่วกรก่อนก็ยังตัวหนึ่งเนาะคือว่ายังตัวหนึ่งนี่ยังตัวนี้มันก็เริ่มมีซีนมีนังไงแต่ขึ้นเทียนอะไรก็ประมาณสามสิบกิโลได้อยู่เนาะตัวนี้ <c oughs> อ่าอันนี้สีสีมาอธิบายปัญหาเนาะปัญหาในการเลี้ยงหมูที่เขาต้องพบนะก็ง่ายซะเนาะปัญหาในการเลี้ยงหมูที่เขาต้องพบ อยากกูอยากก็ต้องเจอแน่นอนอเดียวอยากกูอยากก็ต้องเจอแน่นอนเนาะบัญหาสีลาเลี้ยงมาตั้งแต่ทำมิดเลยเนาะสีมีประมาณสามสามสามสี่ขอยละ่ะสามสี่ขอได้เนาะอันที่หนึ่งนี่ลูกหมูราคาแพงเนาะเขาซื้อมาเลยเขาลูกมูราคาแพงตัวนี้ก็บรัญหาเนาะ อันที่สอง่หมูเป็นพญา,ยาเนาะเป็นพญาดต,ตายเขาต้องได้พบตัวนี้คันบางคนกับโบปเป็นยังกะดีเนาะบางบางบอลมันอาจจะเป็นเนาะตัวนี้บบมีไพ่กำกับบบมีไพ่ฮู้ได้ว่าไผ่ิีบเป็นเนาะมูเอามาแต่ฟาร์มสีดยาย,ยัางขังแหนแต่ว่ามันก็บโบบอลในนอนเนาะเอาเถะเอามาแต่ฟาร์มดีย่มาอยู่ฟาร์มเขามาอยู่ข้อเขาตายอันนี้มาโพเพียนแล้วเนาะ,นะ <c oughs> อันที่สามนี่มัน <c oughs> พราขาเนาะอันนี้สำคัญเนาะพ่าะข้าาในปัจจุบันนี่บ่มีการติดมัดจำบ่มีการเซ็นสัญญาว่าสิขายให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะสำหรับผู้อาหารกับป้ขายไปซื้อเอาน้ำมันโตแทนก็จะเอามาขายอันนี้พวาคขาบนในนนอนเนาะทั้งระยะหมูหมูบบหมูห้อยังพ่ทนหไ่เนาะราคาดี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 ดเนาะ พอหอดมูเฮาใหญ่ปั๊บมาราคาดับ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 ลงเนาะตัวนี้กะมีความเสี่ยงเขตในเฮาลุกขึ้นรับอีกอันนึงเนาะเรื่องผู้ค่านี่ก็ขายยากอันนึงผู้ค่านี่ในดซื้ออ่านบางเถ้อเนาะอันเทืออาที่มูสิมูสิเอาส่งเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยังไงนะก็ผู้ค่าในในในเขตตัวเมืองในตลาดเนี่ยังใน กันซื้อๆอยู่พุ่นกะเขาก็บโมาเอาเนาะเว่าบมันจอมีกลุ่มบริษัทใหญ่เป็นพวกซีพีพวกนี้นี่มีมูไลไลเอาไปป้าไว้ให้กับไมค้าไมค้าไมค้าขายแล้วจังเอาเงินน้ำเขาประมาณนี้นะไมค้าเขาก็บุมาซื้อน้ำเขานะคลอกน้อยๆเฮานี่กะลำบากอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่แต่เฮาบันี้เฮ้าโทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี่เออมู มูราคาดีอยู่บันเทาโทรไปว่ <ornament ing. S 1> บาบบได้เด้อลดลงอโบได้เขาก็บุมาเอาเนาะแนวมันเขามีอยู่เดี๋ยวชนะนะตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เนาะปัญหาลักบันนี้เขาบันจะขายบันเขาขายแล้วเขาสโลว์พอค่าอาสมุนว่าเขาเกือแล้วเมื่อตัวเจ็ดสอบแล้วสมุดเนาะสโลว์พอค่าเหาสมุนว่ามูทำซีบตเนี่ยมันกินมือละสอบแน่นาะกินมือละสอบมือละสอบมือละสอบก็เลยบ่บ่ああอยากอันดับปัญหา ันที่แสดงแบบนี้อันที่สี่เนาะว่าเรื่องมู๊โมยใหญ่นี่แหละเนาะคือตัวน,นี้นี่ปัญหามันนะบางเถื่อคันหมูน้อยพูดเขาก็ปรซื้อปรขาใหญ่พูดเขาก็บ่มักนะผู้เขาผูเลี้ยงไปยังไหมูใหญ่แล้วเนาะตามปกติตามอันนั้นมันก็สีประมาณนั้นบอกว่าประาบอกโอ้ยใหญ่พูดแล้วตัวนี้แปลกอ้า ก็มักน้อยเพราะวาะทาเนาะถามพ่อค่ะเอาขนน้อยเราตนน้นเดียวน้อยโพดเขาสิม,มักประมาณ80ดกิโลทราบิ่งในในตัวจริงที่วนะ่าขายไปแล้วเนะน,น,น,นาะสำหรับมูเจตโตเฮาขายไปแล้วเนาะในวันวันอังคารนี่แหละวันอังคารขายไปเอาไปแล้วเนาะเจตโตนิงเดินนิ่งเดินโตขึ้นมันเนาะสี่นะพอลงทุนไปอยู่ประมาณ ซาหกหลานซาหกหลานกีบเข้ามาขายเนาะได้หกร้อยหกสิบหกกิโลนโนโเนาะตัวเจ็ดตัวนะรวมกันหมดนะรวมกันหมดสิตโตัวได้หกร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเป็นเงินเกือบสิบประมาณซาปลายหลานเหมือนกันโบดได้กำไรดอกเนาะอันนี้หมูตายกับหมูที่ว่ากำไรนี่ยจะที่เป็นตัวนอนอยู่นี่แหละเนาะตัวนี้กำไรกองก่อยเนาะเพราะว่าหมูมันเกิดพันยายตายนะมัน ในส่วนส่วนวงหนึ่งนะที่เคยเลี้ยงเนาะก็เลยว่าอยากมาบอกเนาะปัญหามันนี้เนี่ยซีมีประมาณนี้แหละปัญหาหลักๆที่ว่าอันอันนี้ละปัญหาหลักในการเลี้ยงหมูนี่ก็ดซีม <laut> ีประมาณนี้บ่ได้มีหลายปัญหาอย่างก่ะบะมันใส่ทึนฐานสมมุิเ้าจึงเ้าจึงแบบว่านนอกสมมุนพวกขานาดข้านาดพวขาเมื่อนี้พวกข้าวผัดบะทิหนาเนี่ย มันเงินหลายเติบเนาะพออาหารแบบสอบหนึ่งประมาณสองเซนเจ็ดสองเซนแปดเนาะสิบสอบก็สองล้านแปดได้เนาะโบน้อยได้ถ้าสมมติว่าอพอควาหนักสิบหมื่นเงินก็ไล่เนาะไอเนี้เขาเสียงินประมาณไปหลายโอเคเนาะเอาเสียให้เบิ้งมูตัวที่ว่ามันติดพยานเลยกัมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าซูซีกับรุ่นน้อยช่มนี้เนาะเฮ้เบิ้งเจาะเจาะเยอะกวานะ ไปสิเปิดกล้องล้างให้เบิร okay, ์นโอเคเบิรงกันเลยครับอืมตัวนี้เนาะมันเริ่มใหญ่ได้เด้นเออบักกันกระดูกกลางอะไรกันน่าหงาตัวนี้อืมตัวนี้เป็นผสมแล้วกระสุง <c ười> สติ๊ดเยิ้เบิรงท้องมันตัวนั้นยังไม่ทันผสมตัวนี้ผสมแล้วกระสุงสติดด๊ดเยิ้เบิรงท้องก็มีท้องของมันหอันหนึ่งเพราะว่ามันกำลังชิ่งอด,ดสองเดือนเลยจะเริ่มตุยหมูกระเด็นนอนดุดุดอกหมูหมูมัน ตามการสังเกตแต่เก่าแล้วกับก,บะกบบระโบดงเด้งแห้งปไปไหนนอนแบบนอนโผล่ซีชนใจบางเทอคนมามันก็นอนเซยโยนะสังเกตเนาะเสียสบบอกวิธีสังเกตมูมานเลยก็ได้เนาะเดี๋้ชีบบอกวิธีสังเกตมูมาลไปไหนเนาะสำหรับกระสกรผู้เลี้ยงโม,โมนี่อันยังบุเคยเนาะมือใหมก่กว่าอยากเลี้ยงแหละ อยากเกลี่ยเห็ดเม่พันธ์เหรอฉันจะเห็ดเม่พันธ์หลังจากที่ผสมพันธ์แล้วเนาะซาอิตมือเนาะนับไปซาอิตมือทำมูยังบูกขึ้นเพลเนาะมูยังบูกขึ้นเพลก็แสดงว่ามันติดแล้วเนาะผสมพันธ์ติดผสมพันธ์ได้เหรอฉันจะบัรนี้ลักษณะโตมูมันจะมีประมาณสองสามลักษณะที่ว่าเด่นๆให้เราสังเกตได้ว่ามูเฮ้ามานแล้วนะอันที่หนึ่งนี่ก็แม็น คนหล่นคนมันชิ่งเยอะหล่นอันที่สองนี่หมูสิมักนอนในในในส่วนทำอิดเนาะทองสิบุทธันเห็นหรอกประมาณกันชีมีทองก็ประมาณเดือนที่สามพอแหละเดือนที่สามเริ่มเริ่มชิม,มีทองใหญ่ <c oughs> แต่ว่าคื้นแล้วนี่น,น,นี่ทองก็บที่อันนี้สองเดือนเลยด้วย, <c oughs> อยสองเดือนเริ่มเห็นทองกันหน่อยเมื่อกา มันก็นอนส่วนไลยส่วนไลายมันช่นอนเห็นบมอคำมุมมุมผมขนคนมาเห็นบนี่ตัวนี้ตัวนี้มันยังมุทันมานยังมุทันได้สมมันสีลุกทองได้ตัวหนึ่งมันก็คือตัวนี้นี่มันนอนนี่นอนบวชน้ำปนได้นะลักษณะมันก็สีประมาณนี้เนาะทองมันก็สีเหล่องใหญ่ตุ่ยขึ้นเนาะมันบวกลุกคนเวลาคนมาเนี่ยมันบอยากชนน้ำคนปนได้เพราะมันมันอาจสีเมื่อยมันอาจสีอึดอัดอย่างประมาณนี้นะนี่ตัวนี้ คือตัวน,นี้นี่ดิคนมามันก็นลุกนะสังเกตย่งไๆกับหัวนมนเนาะเดือนที่สามนี่เริ่มสิมีห้าวนมห้าวนมยอนห้าวนมยอนออกมานะสังเกตย่งยๆเนาะบางเทือกับผิดพาดคือก,กันนะเนาะบางเทือมันวิดงรอบมันบุกขึน้นมันบุติดก็มีได้นะสำคัญหล,กลกักๆนี่ตอนผสมต้องนิ่งงูต้องนิ่ง งูต้องนิ่งเนาะบางคนมือใหม่เอาอาหารล่อเอานั่งหายมันมันบ่นิ่งแล้วนะเอาอาหารล่อไปสิตัวนี้โอกาสผิดพลาดสูงเนาะตัวนี้แบบนั่งจึก๊กซึ่งจึกนะ๊กเออโอเคโหลดเนาะการผสมอันนี้ผสมหลอดผสมเทียมเนาะบ่ได้เอาหมูมาทับจากเตื่อบ่ตะเลี้ยงมาแต่ห้ากาเรเลี้ยงคือการ่ได้เลี้ยงนะฮะกาเรเลี้ยงแม่สองสามแหม่ผสมประมาณเผาเออ <c oughs> ตื่อยละตัวองกฤษนี่กยผสมสองเตื่อเสร็จแล้วตอนลงไปบวชแล้ว คนเฮือนเป็นเพ็ดไปกันแย่ไปตัวทีบตัวแดนบ้ได้ยังบ้ได้ดึงบ้ได้ยังบ้ได้เข่าหอนมุดลูกมุด้ยังบมดเลยอะไร,ยรยแย่เข้าไปแล้วก็บ,บีบน้ำเสื้อ,อใส่เนาะเอาอาหารล่อแับน,นั้นโบติดหล่อนแบบนั้นโอกาสโบติดสูงเนาะมีเขามานังจึกมันซึ่งจึกเขามานังกระโตซ้ำเฮาในช่วงหัวเจ็ดเจ็ดแปดสิบกิโลคือคือเฮาเองนะ้นำหนักของเด่นังจึกใสรมันซึ่งจึกเออจัดเพิ่นหนักๆเลยเนาะโอเคไปเบิ่ง

อมันจะเปื่อนไงมันรุดมันมันโกนมันโดดตัวนี้กับทวีตัวคือว่ามันโบมานไงแต่ว่ามาเบิ้งตอนนี้ก็คือว่าท้องมันกับพวกไอ้หน่อยคนใดเนี่ยดี๋ยวจะให้เบิ้งซอยกันเนาะพี่น้องบางทีอาหารผมประสบการณ์ไลายกว่าเฮาผมมีนั่นไลายกว่าเฮาเบิ้งอยากให้เบิ้งซอยนี่ผสมมันที่อดสามเดือนนะเด่นแล้วเบิ้งมันกล่นมมันกับบริเวณมันเริ่มแดงขึ้นมานก ตัวนี้ก็นอนเหือนกันบางตัวบางเธอกระดูกบางเธอก็นอนตัวนี้หักของยันใหญ่คืออยู่ทรงติดแล้วอยู่สิติดแล้วตามเบิ่งตุ๊ตตุ๊ตตุ๊ตอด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 กระบอกสซนเป็นไรท้องมันตังเบิร์อีกเพราะว่าจะหน่อยขันห้าวนมมันขืนเนี่ยมันมั่นใจเลยอันนี้อันนี้ยังห้าวนมยังบ่มีโมสุดที่สามเลยสามเถื่อสามเถื่อได้ลูกนี่ขันจุ่มดัวมันติดนี่สิ ผนสุบุนวอมันติดนี่สิเป็นสุดที South สามเลยที่ของตัวนี้แม่แดงตัวนี้นะชุ่มนันฮะกระลองกระดมิดอันนี้สุดที่สามเนาะนี่ลูกสุดทีสองของมั่นเกิดมาเป็นโตอ่าเก่าโตกระหลอดอีกสี่เนาะหลอดเป็นนิดหน่อยเป็นลูกนิดหน่อยนะเป็นหัวนิดหน่อยเป็นหัวกระหลอกอยู่หลอดเนาะ โอเคเนาะกลับมาเบิร์นซัมนี่กับพ่อก่อนเบิร์เครื่องลายจะหน่อยคลิปมันสินยาวเกินไปเนาะเอาเป็นว่ามูตายสองตแล้วก็ยอดตัวหนึ่งมันยู่ทื่นเนาะสิมีกำไรกับประมาณล้านหนึ่งี่แหละล้านกี่นี่แหละมันอยู่ทื่นกับตัวนี้เนาะคันล้ข,าย,ขายตัวนี้ก็เป็นกัมไรได้บบจากสี่ห้าแสนซื้อมาในน,นออาหารซื้อมาเจ็ดแสนหาแต่ว่าปัจจุบันในสิขายยันไม่ได้ทืน่นเ่ยเกลืออาหารแล้วก็เลี้ยงสี่เดือนเนาะ ได้ซ้ำนี่โอเคเนาะขอ,ขอบใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองยูทู e ของ Hunter c h a n n e นเนาะเป็นกำลังใจใเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคขอขอบใจ